วันนี้เป็นวันพุธนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นี่แหละครับ ตลาด บันบุ ตลาดแยกหมุนบุญบริการ นะครับ มาเบิ่งกันว่า ตลาดเท่าที่มีหยังกินแหน่ ม่วงก็มีอีแม่ โลจักบาทเลยแม่นี่
เก้าบาท
โลละยี่สิบบาท
สามโลห้าสิบ เบิ่มบ่บ่ทุกก็เริ่มตัวนี้ยังเบิ่ม
กินสมบ่ กินสม
กินสุกก็ได้
โอ้
แซ่บพอดีเนี่ย มันสุกแม่แต่มาสุกแม่ทุกตัวนี้
โอ้ตัวนี้สีของเพิ่มเนาะ อ่าพี่น้องครับบรรบุบรรบุ ตลาดหมุนบุญนะครับบรรบุเปื่อย นะครับที่มีวัน วันพุธ พุธเสาร์นะครับ มาเลยพี่น้องเอาหลากหลาย หลากหลายหลากหลาย โอ้ ถ่ายคลิป นี่ โอ้อยู่นี่เพิ่น อยู่นี่คือคนมุ่งหลายเลย ขายหยังเนาะ ขายปลา ฝั่งนี้พี่เติม
เป็นอีหยังไรชดอีหยัง
เอ้า บ่สดบ่สด
บ่สดบ่
บ่ข้ามคืนแล้วข้ามคืนแล้วบ่สด
กล้องตัวนี้บ่ถ่ายรูปแต่ละเทื่อ
แม่น
งามแฮงแหม
งามอยู่บ่บ่
งามงามแฮงกล้องงามแฮง
บ่แล้วเนาะก็ถ่ายคนงามเนาะ ถ่ายคนงามก็งามเลยเนาะ นี่นะครับ ฝากช่องเฮาแน่นี่ครีเอเตอร์เฮานี่ช่องหยังก่อน
ยุพาของกูด
นี่นะครับครีเอเตอร์เฮาคือกันฝากนำแน่ฝากนำแน่ เพิ่นไปนำตลาดดอก อยากเห็นหน้าเพิ่นต้องไปนำตลาด
ขายปลาค่ะขายปลา
ขายปลา เนี่ยคือจังเห็นไปหาเห็ดอยู่เทิงภู
ไปหาเห็ดนำนะคะเห็ดนักล่าเห็ด
บ่ สิไปหาอยู่เทิงภูก็บ่พอแล้วบาทนี่มาขายปลา
ไปหาถึงผูกกระเพาะคือเจ้าน่ะล่ะมาตลาดกระเพาะ
ขอเก่าบ่ วันพุธกับวันเสาร์ ไปมักของอันฮ้อน กับแกล้ม ต้องคอหมูย่างแต่ละแนวเย็นๆ โอ้แนวเย็นๆก็มีบ่แม่นมีแต่อันนี้นะ เบ้ย นะครับ คอหมูย่าง ก็มีกับแกล้ม มาทั้งพี่ก็มีเสียงโศก อืม เครื่องรับนี่เอิ้นว่ารับขาย นี่คือมาได้ได้ตัวหมานนี่นี่ ต้องใช้กรีดยางกรีดยางเด้อ โอ้ตัวนี้ผลไม้ ผลไม้นอกฤดูกาล <laughs> นะครับ โอ้ย นี่ได้พูดรอๆพอกากันเลย ตัวนี้เมียงปลาเผาขออนุญาตนะครับโอ้นี่ครับตัวนี้สำเร็จรูปเมื่อกี้นี้บ่สำเร็จตัวนี้อยากกินแวะเลยครับกินได้เลยเนาะโอ้น้ำจิ้มก็มีให้สองอย่าง
มีหวานกับ
ซีฟู้ดกับแบบหวานตัวละตัวใดก็หัวหน้า
นี่ร้อยสี่สิบครับนี่ร้อย
ร้อยสี่สิบสำหรับผู้ใดต้องการกินได้เลยบ่ต้องไปเฮ็ดอีกนะครับเพิ่นมีบริการเลย ตลาดบุญบุญเลยครับเด้อวันพุธมื้อนี้กับวันเสาร์ผู้ใดอยาก
น่ะน่ะมาจะใส่
ผู้ใดอยากสดชื่นก็ต้องนี่บุ๋มบริการครับน้องบุ๋มบริการแซนด์วิชก็มีโอ้มันบากมันบากนี่นะครับตัวนี้พร้อมพร้อมรับประทานเลยตัวนี้พร้อมรับประทานอาหารสำเร็จรูปนะครับผ่านมาทั้งปีมาตั้งปีว่าท่านสำเร็จรูปสำหรับอาหารเสือซอยจุซอยจุนะครับซอยจุซอยจุมาตั้งปีเครื่องคั่ว <laughs> มีแต่ผักผักหญ้าขาหุ่นแมนเบิดซื้อเนื้อแล้วก็มาแวะเอาหอมอยู่นี่เด้อพี่น้องข้างๆกันนี่ล่ะนี่ก็เจแอนคนสวย
โอ้ยพระท่านได้ลงม่วนอยู่
แน่
กำลังสิท่ารีบแดงๆมาทายเอาแล้ว
โอ้ดีละ
โอ้ยลุกละลาลุกละลา
สดๆนี่ก็นี่ละ นี่เขาเรียกว่าหน้าสดหน้าสด
อ๋อ
แมน
สดนี่อยู่ตลาดสดอย่างไรเนี่ยนี่
นี่ตลาดสด
ตลาดสดสดเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้ดีครับยายสีเราบ่มักบางมี
ถูกแล้วค่ะ
ลูกเรามักจะจะได้ลูกเรามักนี่นะครับเจแอนคนสวยเฮาอยู่ข้างๆกับปลาทูมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็อยู่ตัวเดียวตัวน้อยที่อยู่หลายตัวนะครับหุ่นแม่ค้าน้อยแม่ค้าน้อยขายปลาทู เนี่ยถ่ายคลิป ไปมาตำมาเกลือได้พี่น้อง เอ๊ะ กำละสิบบาทกำใหญ่ๆ ปลูกเองอยู่บ่ โอ้ เจ๊ใหญ่ผม เอ้า
แกงเห็ดปวก
มื้อนี้คือมีแต่อาหารสำเร็จรูป
อาหารสำเร็จอาหารสดก็มีทางนั้นปลาแก้ว
อืม มื้อนี้บ่มีไก่
ไก่หมด
ได้เบิด
ขายหมดแล้วขายดีมื้อนี้ข้าวเกี่ยวข้าว
โอ้ เออเนาะแม่นยามเกี่ยวข้าว
ยามเกี่ยวข้าวขายไก่ขายเป็ดดีกว่าหมู่
มื้อนี้ว่าสิมาเอาไก่บ่ได้ไก่เด้ผู้ใดพี่น้อง
บ่ได้จ้ะบ่ได้มื้อใหม่ก่อน
เออพี่น้องเฮา มื้อใหม่เด้อจะมาเอาไก่น้ำเจเพิ่นเพิ่นขายไก่นะครับ
จ้า จังมาเอา
ทุกตลาด
อยู่ตลาดหมุนบุญ
ตลาด นะครับตลาดมุนบุญ อาหาร มีอาหารสดอาหารสดกับอาหารแห้ง
ปลาแห้ง
อาหารแห้ง
ปลาปลาสด
อาหารแห้งเหลือถุงหนึ่ง มีอาหารสดปลา ปลาแก้ว เอาไปหมกเป็นว่า น้ำปลาเนาะ ได้ยังล่ะนี่ ยังบ่ทัน บ่ทันได้ยังอยู่อันนี้เดียว มันจะได้หลายตัว เออตัวนี้ยังได้หลายตัวปลาปลาแก้วนี่
มีห้าสิบพันข้าว
เออ โอ้โอ้ ตัวนี้หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้
ไม่สดค่ะไม่สดค่ะสะเดาก็มี
วัดกระเดากินกับหยังกระแสบ วัดที่ลวกมันบ่แม่
กระลวก
วัดที่ลวกกินกับป่นกับลาบแม่นเบิด หน่อไม้นะครับหน่อไม้
ไม่สดค่ะ
หน่อไม้สดของอิหยังนี่ของท่านหยังนี่ กินซุ่มนะครับ แบบตับให้ก็มีแบบ พร้อมมาไปแกง
เฮ็ดเพื่อคนขี้ข้าน
นี่บ่นี่เพิ่นว่าแต่แม่มาเฮ็ดเพื่อคนขี้คร้านโอ้ยสอบละสามสิบพี่น้อง
โอ้อัน อันอันนี้
นี่เพื่อคนขี้คร้าน ขี้คร้านปอก
การจักการจัก
นี่ตัวมันผสมมาให้พร้อม
ทำจะได้หรือเปล่า
ว่า ต้มมาให้พร้อมมียานางให้พร้อม อ๋อ ตอนนี้ ผลไม้ป่าก็คือสินี่ล่ะโดดเด่น นะครับ บักสมอ กินกับป่น นะครับ พูด เตรียมให้ย่างดีก็ย่าง สดๆดีๆเด้ มาซอยอยู่หม่องขายเลย สดๆร้อนๆ มาตั้งปีก็เป็น เนื้อแดดเดียว บวกกับ ไส้กรอก เนื้ออีหยังอีกคน เนื้องัวกับเนื้อหมูนะครับนี่นี่นี่มาเด้อพี่น้อง เป็นแดดเดียว เนื้อแดดเดียวเนื้อหมูเนื้องัว มีเบิด เพิ่นนั่งเหงาเลยนี่ มีแต่พ่อค้าแม่ค้า กำลังทยอยมานะพ่อเนาะ กำลังมากำลังมาวันนี้วันพุธนะครับ ตลาดบุญบุญเฮา บ้านบุเปื่อย กับผัก เขามาดงผัก เขตนี้เขตดงผัก ทางนี้ก็ผัก เมียขายของสดผัวขายของแห้ง เมื่อกี้ล่ะ นี่รับเพิ่นว่ารับประกัน
รับประกันความผิด
รับประกันความเผ็ด <laughs> นี่นะครับ ตัวนี้ของแซ่บ ของหวาน
มีขนมถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบด้วยนะครับ
ขนม สามมีรสพร้อม
มีมี
มักแบบใด
มีของเล่นด้วย
ไปมักแบบใดมาสี่บอกเพิ่น ตัวให้ถุงพร้อมเอาก็มี ถ้าบ่มักก็ สั่งเพิ่นใหม่
โอเคโอเค
นะครับ บ่แม่นมีเบิดซุอย่างพี่น้องเอ้ย เนี่ยของเล่นเล็กหน่อย เอาเบิดซุอย่าง มันมาย่างต่อครับมาตัวนี้เป็นผลไม้สวนเฮา หมากสีดา ของสวนปลูกเองบ่อีแม่ ปลูกเองมาจากสวน สวนอยู่ไสล่ะนี่ ฮะ คำอุดม โอ้ คำอุดม นี่เนาะ อืมนี่ครับหมากสีดา สีดาสีดา หรือฝรั่งพันธุ์กิมจูบ่อีแม่ กิมจูนะครับตัวนี้ มาเด้อโลละสามสิบบาทตรงละ ตัวนี้ ขี้เหล็กต้มให้พร้อม เหลือแต่แกง เหลือแกงมาให้ หรือแกงมาให้ยักษ์ก็บ่มีเนาะ เพิ่นต้มมาให้ มานี่ก็เจใหญ่นะสาว ขายเบิดทุกอย่างบ่ขายแต่หน้าบ่าว มะเขือ นะครับ มะเขือมะพริก หมากนาว มะเขือยาวมะกลิ้นไม้ แม่นเบิด อยากได้หยัง ตลาดหมุนบุญนะครับ วันพุธ กับวันเสาร์ โอ้คนมีเพิ่มมาเป็นวันจันทร์เพิ่นว่า เดี๋ยวมาร้อยเบิ่งอยู่แล้ววันจันทร์มีคน มาย่างบ่ นะครับ เดี๋ยวมาย่างต่อมาย่างต่อพี่น้อง สีดา เอ้อ เรื่องกินเรื่องขาย สาวหน่อย
เรื่องกินเรื่องขาย
แซ่บบ่ลูก เฮ้ย
แค่ขายนี่ละ
เจ้าอยู่บ่ ไอ้กินน้ำเนี่ย เออ โอ
ขายส้บู่น้ำทีละนะโอ้ค่ะขายนี่ละ
ขายได้เหรอโฆษณาขายในที่ละนี่
ขายค่ะขาย
ฮะ
กินก่อนค่ะยังขาย
ก็เติมพลังก่อนยังมีแห้งเบา <laughs> สาวหน่อยนะครับ มาขายของ ส้มโอพร้อมกินปอกให้เรียบร้อย นะครับ โอ้ มีหอดหมอลำพี่น้องเอ้ย
เพื่อเป็นของมัน
ตัวนี้ก็เป็นอาหารสดนะครับเป็นปลา ทอดเกล็ดให้พร้อม <laughs> ทอดเกล็ดให้พร้อม นะครับ ทางนี้ก็เป็นเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อ นะครับ
ใจ
โอ้ใครอยากซอยจุกะแวะมา
เจ้า สัญญา
เหมาะสำหรับคนแขวดีเนี่ยอยู่ อาหารเสือพี่น้อง ได้ได้พี่ข้ากำลังกินข้าวเติมพลัง เติมพลังก่อน ตึง ตึงตึงขายตึงแถม โอ้ยมึงเตี้ยละครับ
เฮ็ดสวน
เจ้าของปลูกเองนี่ว่าคือไฮไลท์เนี่ย โอ้แต่แม่เราว่าเพิ่นปลูกเอง
แกงกับเองจะมาเห็นหลาย
โอ้แต่พ่อเพิ่นไฮไลท์ ถ้าสิไฮไลท์คือนี่ก็ยังกินบ่เบิด ทำนี่ก็บ่แห้งแล้วแม่ นี่นะครับ โอ้ยผักกาดผักกาด
จ้างถูกเจ้าเลยนะเงินในมันละสิ
โอ้ยมันสะอ่อน พูด
ไปแกงใส่ปลา
โอ้ มาเที่ยวเอาอยู่ผักกระจอนก็มี นะครับ นี่เด้อนี่เด้อตลาดบุญบุญ มามื้อนี้มีหมอลำฟังพร้อม โอ้เสือเสือนขนาดนี้เสือ เสือเสือนแล้วเสือเสือนแล้ว เอา
จำที่ว่าชีวิตเธอ
เฮ็ดเจเฮ็ด เออ โอ้ มีหอดเตาพี่น้อง เตาหน่อยตัวนี้ ตัวให้พร้อม ตึงกบตึงปลา ตัวให้เรียบร้อย หอย
แม่นแล้ว
ตัวนี้หอย หอยปัง
เสียงดี ห้าบาทจ้ะ
สลาย สลายน้ำจืดสลายน้ำจืด
เนี่ยขอเบอร์เข้าไป
หอยมันหน่วยใหญ่ มากก็พอกันหลดแล้วอยู่ไกลกันเนาะ เออเออ ตัวนี้
ตอนนี้
แดดเดียวอยู่บ่นี่
เรื่องแดดค่ะมือนี้มันมันเห็นตอนไป
ว่าโอ้ตัวนี้เครื่องแดดมันขึ้นบ่มันขึ้น มันแดด
เรื่องแดด
มันมันแดดเครื่องมือก็เลยแดดเครื่อง
แต่ว่ามักสมุนไพร
โอ้ได้เครื่องแดด
ในเครื่องแดด
อ๋อนี่ตัวนี้หมูบ่นี่
มักสมุนไพรหมูจ้า
เออตัวนี้หมูมีเนื้อมีหมูมีเนื้อ
เนื้อมักสมุนไพรตะไคร้ค่ะ
โอ้ตัวนี้แห้งสมุนไพรหลายนี่
สีหน้า
เหลืองมือหุยเลย
ตอนนี้หนังหนังมันจะพูดมาขายแบบนี้ค่ะ
โอ้หนังพี่มูนบ่นี่
จ้าหนังปลาจี
ผู้มาไกลเลย หนังพี่มูน
จ้า
มันละเก้าบาท กินอยู่สามมื้อก็บ่เบิด
เพราะมันจะประหยัดเงิน
ผู้ใดแขวผู้ดีนี่อมโดนเติบเลย ตัวนี้ปลาแดก
มันแค่คนเดียว
ปลาแดกปลาไทยปลาไทยผู้ผู้สาว ตัวนี้ รุ่นเก่ารุ่นเก่าแม่ค้ารุ่นเก่า
แม่ค่ะรุ่นเก่า
โอ้ หอมหอม หอมก็มี
หอมก็มี
ของเทียมก็มี ตัวนี้ของเทียม ตัวนี้ตัวนี้รับประกันรับประกันเพชรอยู่บ่นี่
รับประกันค่ะ
แม่รับว่ารับประกัน
รับประกันทั้งเผ็ดเลยเผ็ด
รับประกันเพชร
อยากกินก็เผ็ดก็เอาเงินเลย
อ๋อ ว่าขึ้นมาบาทหรอก
ก็
โอ้ยใส่น้อยบาท
ได้เสียงพ่อ
ใส่น้อยสิแต่มันมาซิมมาบ่เผ็ดสิได้กินฟรีบาท ตัวนี้ปลาทู สมปลาทูอยู่กับมันมีสองตัว มาเบิ่งพี่น้องอาหารทะเล แม่เราว่าปลาทูอีหลี เพราะมันมีสองตัว บ่มีตัวถามเลย นะครับ นี่แม่ง ดักแด้ก็มี อาหารผู้เฒ่ามากนัก ปลาทูสด ก็มีนะครับ ผักพี่น้องส้มผัก ส้มอีหลี ส้มแซ่บ แต่ส้มผักเสียนนี่ล่ะ นะครับ โอ้ตัวนี้ยังข้าวปาด
บ้านจ้า
ข้าวปาดข้าวปาด นะครับของสมกับของหวานอยู่ข้างๆกัน เข้ากันคือเก่า
เอากันด้วยกัน
นะครับ กินของสมแล้วกินของหวานตบสูตรพี่น้องเอ้ย นี่แหละก็ว่า นี่ก็หวาน ถ้าพี่ก็หวาน หวานคือกันหวานมันไม่ค่ายิ้มหวานขนาด
ไปไทยจ้า
เฮ้ย ของหวานนะครับนี่ก็ของหวาน โอ้ยเหลืองอุ้ย กล้วยกล้วย เป็นงามๆนะครับ นี่ทั้งพี่ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด
หวานค่ะ
ข้าวโพดหวาน หวานแต่เปลือกมัน บ่แม่นบ่เนาะมีข้าวเหนียวอยากกินข้าวเจ้าบ่ได้เนาะ
มันมีข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะ
ฮะ บ่
ไม่ซื้อข้าวข้าวเหนียว
อืมมักบ่คือกันเนาะป้าเนาะบางคนก็มักข้าวเหนียวบางคนก็มักข้าวเจ้า แต่แม่นี่มักข้าวข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ตัวนี้เห็ดเฟืองพี่น้องเนาะเห็ดเฟือง
จ้า เห็นวางจ้า
เห็ดฟางเห็ดฟาง โอ้ตั้งปี ข้าวเม่าข้าวเม่า
ค่ะ
แบบสำเร็จรูปก็มี พร้อมกิน เอ้าตอนนี้ได้ยังของหวาน โอ้ยอาหารผู้เฒ่า อาหารผู้เฒ่า
ของงาม
ข้าวเมาข้าวเมา
แบบสวยแบบงาม
อืมข้าวเมาเด้อครับเด้อเป็นว่า ทำเองอยู่บ่นี่
ทำเอง
ทำเองทำค่อยๆ
ทำให้แม่
ทำค่อยๆ
ทำคอยบ่เดียวเนี่ยทำให้แม่
ตัวนั้นเพิ่มความหวานให้กับความหอมความมันใส่มะพร้าวตืม
ของดีอีสาน
นั่น โอ้แสดงว่าเพิ่นมัก ไก่ใหญ่ๆไก่หรือเป็ดเลย
ใช่ค่ะ
ไก่ ไก่ค่ะตัวนี้ไก่แท้ๆเหลือสองนี่บ่
เหลือสี่ตัวอยู่ค่ะ
แน่คือเอาเสื่องไว้ในโคม
อ๋อแซ่ไว้มันบ่ทันได้เย็น
บ่ ตัวก็จังว่าสดๆร้อนๆ นี่นะครับแม่ค้าขายไก่ประจำบ้านบูเขา บ้านหน้าบ้านประจำ
มันบ่ทันเย็นก็เลยบ่เอาคืน
มันบ่ทันเย็นบ่
บ่
เอาเขาเอาต้นห่อนมาให้ เขาจังว่าสดๆร้อนๆนะครับ
ตัวนี้แม่ค้ามันขายสดๆเย็น
สดๆเย็นโอ้ยเอาเอาเอาเขาจะของกันบ่เนี่ย
ของแม่ยายข้างๆกันล่ะ
อ๋อโอ้ล้น
มันโหลด
มันล้นมามันหลายพี่น้อง ขายเห็ดแถมผักกระแยง
มันมันหลาย
ซื้อหลายดอกเพิ่นจังแถม
มาซื้อที่ล่ะ
ซื้อหน่อยมันบ่แถมเด้อผักกระแยงเด้อ
ซื้อได้แถมมากันแน่
เออ ซื้อซื้อเห็ดแถมผักกระแยงแล้วว่ะ
แล้วบ่เมื่อบ่ไก่เย็นๆจักสอง
ไก่เย็นๆเมื่อจังได๋เราอยู่เมื่อก็ย่างอยู่ โอ้ยกินแกงน้ำไปสมกับไก่ขนาด โอ้ตัวนี้ผักไผ่พี่น้อง ผักกาดจอง ผักสาไลของผม ก็เป็นผักหวานเนี่ย
แม่
โอ้ผักหวานผักหวานบาน
หวานมาก
นะครับ โอ้ตัวนี้อีพ่ออีแม่ไก่บน คือตัว
พอพี่แม่
บ่อีพ่อไก่มันตัวใหญ่เหลือเกิน นะครับ ไปอยากกินตัวใหญ่กับตัวนี้นะครับเด้อมีหอดมันแก้ว มันแก้ว ออกที่บ่ ออกสื่อออกสื่อออกสื่อออกเสียง ฝนตก มาตลาดน้ำเขาตัวเดียวฝนตก ของหมูของหมู ของมัน มาทุกนัด บ่ขายแต่วันพระ นะครับสำหรับหมู ตลาดหมุนบุญนะครับ โอ้ยฝนมาแล้ว ตัวนี้ก็ของเสียบ ของหวาน มักใส่ใด ได้เบิด บ่ได้แต่ตัวใดบ่มีใส่ โอ้ย มะพร้าวก็มีใส่มะพร้าวใส่ร่วมข้าวโพดฝอยทองเผือกลูกเกดหมูหยองแม่นเบิด เนี่ยค่ะก็ ยิ้มหวานหวานพี่น้องเฮา เอาให้
เนี่ยค่ะ
เนี่ย แม่ค้าก็ยิ้มหวานหวาน ใจอ่อนแล้วพี่น้องสิซื้อน้ำเพิ่นก่อนเอาให้เนี่ย เอามะพร้าว จักบาทครับ ครับ นี่ก็ของหวานคือกัน ของหวานหวาน นี่ก็ของหวานหวาน นุ่มแก้วเหมาะสำหรับผู้เฒ่า พอแต่คนงามแท้ บ่กล้าไปได้ยางสองรอบสามรอบฝนตกนะพี่น้อง ตก
ครับแช่เย็นแป้งบ่แข็งครับ
ฮะ
แช่เย็นแป้งบ่แข็ง
แต่เย็นแป้งบ่แข็งคุณว่าของแท้ ต้องตัวนี้นะ นุ่มแก้วดี นะครับ พ่อค้าเพิ่นพร้อมพร้อมที่จะขาย แต่ลูกค้าจักไปใส่เบิด เดินเดินห่างๆพี่น้อง ตัวนี้ ข้าวกีข้าวกีเพิ่นข้าวกีข้าวปิ้ง ข้าวปิ้งท่าไข่ ไข่ท่าปิ้งปิ้งท่าไข่ข้าวเหนียวนะครับ โอ้นี่ครับ หอมหอมใหม่ๆพี่ใหม่ๆสดๆร้อนๆของแท้ อันก็จักบาทเลยอีแม่น่ะ
ห้าบาทจ้า
โอ้ย จะเป็นพ่อกินจะเป็นพ่อกิน
แบบใหญ่ แม่
นะครับ เศร้าๆเนาะแม่เนาะเศร้าๆแล้ว มีบรรยากาศ นะครับ
กินหน่อยที่ฝนตก
เอ้แม่นดี
พ่อน่ะ เว้ย
โอ้ตัวนี้ก็ของใหญ่
เมื่อแรกก็ต้องหาเราได้ไหม
มาก ตัวนี้ ถั่วสิบสองเดือน แม่นอยู่บ่นี่ โอ้ อิหยังก็คือว่ามันถั่วปี มันปีละเทื่อ นะครับใครอยากกินตำบักถั่วก็แวะมา ตอนนี้ไผเขามาตลาดออกบ่ได้ฝนตก ย่างจักสองหอบสามหอบ มาเลาะทั้งที่ พ่อค้าขายไก่เฮา สวัสดีครับ โอ้ยจำพ่อดอกมาขายถึง มาเบิด แต่พอฝนตกห่ำ นี่นะครับไปมัก ไก่ มีหอดหนังมีหอดกระดูก บ่มีแต่หัวท่าบี พ่อค้า ไปใช้กับพ่อ บ่มีตลาดนัดเพิ่นก็ขาย ขาย ขายคู่มื้อ บ่มีกับข้าวก็แวะมา บ่มีกับแกล้มก็แวะได้ ตัวนี้แล้วมันกับแกล้ม หนังทอดกรอบ ฝนกระตกแวะมาเด้อพี่น้องเฮาตลาดหมุนบุญ เขาบ่ทันแล้วว่าลูก คนคือบ่ค่อยหลาย บ่ทันแล้วเขาแล้วน้ำมาจักหน่อยอีแม่เนาะ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วแล้วบ่
ผู้แล้วผู้บ่
จังซี่ล่ะ
ผู้ทุกคนก็ขารถเกี่ยว
แม่นแม่น บางคนอยากเกี่ยวมือเด้แต่ว่า
คนก็เกี่ยวมือ
เกี่ยวมือเพิ่นว่าเพิ่นย้านหารถนวดบ่ได้เพิ่นว่า นะครับ มื้อนี้ฝนตกแน่ ครับ ตลาดหมุนบุญ ถ่ายตากฝนเลย มาตลาดน้ำเขาเจอเดียวฝนตกห่ำต่ำ กับแก้มก็ยังคือเก่าฝนตกก็บ่ย้านเพราะมีคันห่ม
จะมาอีกแล้วจะมาจะมาไหนผมไปเดี๋ยว
บ่แล้วเว้นเจ้าเต้นหน้าฮ้านเนาะ
มาเป็นจะมาไหนมาต้องการจะว่าอันคนเมาคนคนนอนรับ
โอ๊ตโอ้นี่บ่
แม่น
โอ้ยผู้นอนหลับโอ้ยเพิ่นตื่น
อ่า
เพิ่นตื่นแล้วมันไปเต้นหน้าฮ้านนั่นบ่
แม่น
โอ้ยโอ้ยเพิ่นนอนเอาแห้งซื่อๆดอก คือเสือเฮ็ดเพิ่นบ่เพิ่นจังคอตก
ไว้เสือกับสร้างแล้ว
ว่า โอ้ย
ทั้งเสือทั้งสร้างแล้ว
เอา ว่าออกออกกระบาดเลยบ่ออกกระบาดเลย นะครับข้อหมูอยาก ข้อหมูอยากไปอยากห่อนๆมาพี่น้องเฮา ที่นี่คลิปคลิปคลิป นะครับสำหรับ ตลาดหมุนบุญ ไปบ่มีกับเขาวก็แวะมา มีทั้งสดทั้งบ่สด ปลาก็มีหมูก็มี แวะมาพี่น้องเฮาตลาดสี่แยกหมุนบุญบริการ มีทุกวันพุธ วันเสาร์ ได้ข่าวว่าวันจันทร์ก็มี นะครับ นะไปบ่มีกับเขาวก็แวะมาพี่น้องเฮา เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สิมาแวะอีกคือเก่า สำบายดีพี่น้องเฮา ส่งเบิดแล้วบ่ของนั่นส่งเบิดแล้วบ่นั่น โอ้ยต้องแวะซื้อกับข้าวให้เมียก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม